สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับอีเวนต์ของทาง Apple นะครับ ซึ่งตัวชูโรงของงานนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น โทรศัพท์สมาร์ทโฟนสายเลือดผลไม้ตัวใหม่นะครับ ที่ทำการผ่าตัดภายใต้คอนเซปต์ ย่อขนาดและยัดรวม ภายใต้ชื่อใหม่นะครับ iPhone SE นั่นเอง ถือว่าเป็นการเดินหมากที่ไม่เลวสำหรับ Apple นะครับ เนื่องจากการวิจัยทางการตลาดเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ยอดขายยังคงแสดงให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่ยังชอบหน้าจอมือถือที่ยังเล็กอยู่ Apple เลยทำการสนองนี้ทางการตลาดตรงนั้นซะเลยครับผม ตัวไซส์มือถือนะครับที่เล็กลงขนาดแบบคลาสสิกด้วยขนาด สี่ นิ้วที่เล็กลงจาก ไอ หก หก เอส ที่มีขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว และ ไอ หก Plus หรือ หก เอส Plus ที่มีขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว แถมยังเล็กยิ่งกว่า iPhone สี่ เอส ที่มีขนาด สี่จุดห้า นิ้วอีกด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเล็กเนี่ยแต่ว่าสเปคเนี่ยไม่ได้เล็กนะครับผม แต่อาจจะให้มาไม่สุดเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นชิป ซี พี ยู Apple หกสิบสี่ บิต เอ ไนน์ นะครับ เท่ากับ iPhone หก เอส เร็วกว่า iPhone ห้า เอส อยู่ประมาณ สอง เท่าด้วยกัน ตัวนี้แหละครับที่จะทำให้เราสามารถเข้า Siri นะครับด้วยคำสั่งเสียงโดยไม่ต้องเสียบสายชาร์จได้ นอกจากนี้นะครับกล้องหลังนะครับ สิบสอง เอ็ม พี นะครับที่ถ่ายวิดีโอ สี่ เค นะครับสามารถทำ Live photo ได้ด้วยนะครับ รวมถึง Retina Flash ครับผม กล้องหน้า หนึ่งจุดสอง เอ็ม พี นะครับพร้อมหน้าจอปรับสว่างในการถ่ายเซลฟี่ได้อีกด้วยครับ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับผม iPhone SE เนี่ยทำได้ดีกว่า ห้า เอส ด้วยรองรับ แอล ที อี หนึ่งห้าศูนย์ เอ็ม บี พี เอส เร็วกว่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็อยู่ทนมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบกับตัว ห้า เอส แต่ก็มีสิ่งที่เป็นข้อเสียนะครับที่ เอส อี จะไม่มีก็คือเช่น ทรี ดี Touch นะครับผมตัวหน้าจอเนี่ยก็ยังจะเป็นตัวเดียวกันกับตัว ห้า เอส นะครับผมซึ่งอาจจะทำให้ภาพเนี่ยไม่ได้สวยอะไรมากนั่นเองนะครับผม นี่ก็คือภาพรวมนะครับของ iPhone SE นะครับด้วยสเปคที่ถือว่าไม่เลวเลยนะครับกับราคาที่กำลังจะมาถึงในประเทศไทยในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับผมซึ่ง iPhone SE เนี่ยมีให้เลือกด้วยกันอยู่ที่ สอง ความจุนะครับนั่นก็คือทั้ง สิบหก กิกะไบต์นะครับซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่น่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับและ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อาจจะแตะไปได้ถึง สองหมื่น บาทนะครับผมล็อตแรกนะครับก็จะทำการส่งภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยน่าจะอยู่ในล็อตที่สองนะครับซึ่งทาง Apple ก็บอกว่าไม่น่าจะเกินเดือนพฤษภาคมน่าจะส่งหมดทั่วโลกแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่อยากที่จะ back to basic นะครับกลับไปใช้มือถือที่มีการย่อขนาดลงนะครับผมก็เลือกนี้ได้เลยครับผมกับ iPhone SE ครับ